ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่เราจะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม ภาพรวม แล้วก็วิเคราะห์หุ้นรายตัวตอบคำถามหุ้นรายตัวแบบเรียลไทม์ให้สำหรับท่านนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สามารถส่งคำถามกันมาได้เลย ที่ Facebook Fanpage ของไอร่าเราโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยว สักพักเราจะตอบให้นะครับ เรามาดูภาพรวมก่อน โอเค วันนี้หุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มายกแผงเลยนะครับ เดลต้าหลังจากที่ สลบสลดไป หลังจากที่ตลาดจะใช้เกณฑ์ใหม่นะครับ ไม่เอาไม่เอาไปคำนวณในในในเซ็ตห้าสิบ วันนี้ก็แอบขึ้นตามเพื่อนนะครับ นะครับ เพราะว่าโหวันนี้ฮาน่าบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็ถือว่าแรงนะครับ เลย แล้วก็เด่นสุดวันนี้ก็จะเป็น KBank นะครับ หลังจากที่ เอส ซี บี ปล่อย เอส ซี บี เอ็กซ์ ออกมา <coughs> ราคาพุ่งกระฉูดเลยนะวันนั้นนะครับ สิบกว่าบาท วันนี้เนี่ยทาง KBank ก็เปิดตัวนะครับ ตัว ตัว K กสิกร X นะครับ ตามมาติดๆก็เรื่องเดิมนะครับ ซึ่ง จะไปไปลุยกันในเรื่องของเอ่อดิจิตอลนะครับ เงินดิจิตอลนะครับ ซึ่ง ตลาดถือว่าค่อนข้างโอเค นอกนั้น ก็โดดเด่น เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องBANPUกันต่อ นะครับ น่าจะเริ่มตั้งลำได้ละ หลังจากที่ ถูก ไดลูทในเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนเข้าตลาดนะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนมันต่างกันเยอะ ก็กลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่ง <coughs> สำหรับBANPU เราต้องดูตัวนี้ มันบังเอิญสองเรื่องเข้ามาพร้อมกันนะครับ ก็คือราคาถ่านหินนะครับ ก็ยังคงทรงตัวอยู่ คือขึ้นมาแรงมากนะครับ ขึ้นไปทำออทำไฮสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ปรับฐานลงมาหลังจากจีน <coughs> สั่งให้เหมืองถ่านหินผลิตถ่านหินเพิ่มนะครับ ในประเทศเพิ่ม ร้อยล้านตัน แต่ว่าพอหายตกใจมันก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ยืนนะครับ เพียงแต่ว่าBANPUเนี่ยมันมีเรื่องของลูกหุ้นกับวอลเลนเข้าตลาด นะครับ พอวอลเลนเข้ามาทุกคนโอ๊ยกำไรเยอะ ก็เลยขายทั้งหมดแต่ตรงนี้เนี่ยลงมาแนวรับใหญ่แล้วนะครับ สิบสองจุดเก้า นะครับ แล้วถ้าปิดเหนือ สิบสามจุดหก ได้เมื่อไหร่นี่ แสดงว่าจะขึ้นทำนิวไฮและรอบใหม่นะครับ เพราะว่าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เวลาขึ้นต้องมีนิวไฮอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งกำลังมองอยู่ว่าน่าจะเป็นลูกรักตัวถัดไปเด่นกว่า ไอ อาร์ พี ซี อีกนะครับ เพราะว่าถ้ามองกัน ในแง่ของราคาถ่านหิน all time high เนี่ย ราคาหุ้นมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะนะครับ ครับ ก็มาดู ภาพรวม ก็ยึกยึกยักยักอยู่นะครับ สำหรับตลาด แต่ระหว่างนี้เนี่ย ไม่ต้องสนใจดัชนีเยอะนะครับ เพราะว่า ยังไงยังไงเนี่ยมันไม่ลงแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโอเคกองทุน ก็ขายหนัก แต่ว่าฝรั่งซื้อเยอะนะครับ ซื้อหนักมากในในสัปดาห์ที่ผ่านมามีทั้ง ห้าพัน ล้าน สามพัน ล้าน นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ชนแนวต้านนิดหน่อย สุดท้าย ฝรั่งมามันหุ้นมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ ฝรั่งเข้ามาเพราะอะไร ก็เพราะค่าเงินนะครับ ที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างแรง นะครับ ตัวนี้ rebound นิดหน่อย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลงมาตอบลงมาใหม่ นะครับ ภาพรวมก็โอเค ดู คือมันมีหุ้นให้เล่นทุกวันนะครับ มี Selective Buy ทุกวันนะครับ ภาพรวมก็เลยค่อนข้างแข็งแรง โอเค เรามาดูคำถามท่านผู้ชม ท่านนักลงทุนนะครับ เป็นยังไงบ้าง ครับ สวัสดีครับ คุณนลินี คุณหริตา เอส ซี บี หลายคนจะมาซื้อดักนะครับว่า เอส ซี บี ถูกกว่า KBank ราคาบนกระดานนะครับ ว่ามันมันแต่ในแง่ของ ของ valuation นะนะครับ เนี่ย ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ให้ดูกันแบบ real time ตรงนี้ พี อี นะครับ เราใส่ไทยพาณิชย์เข้าไป เดี๋ยวนี้ S Pen ก็คำนวณให้เสร็จนะครับ พี อี current พี อี ย้อนหลัง สี่ ไตรมาสเนี่ยเขาอยู่ สิบสี่ เท่า คือ พี อี ยิ่งแพง ยิ่งสูงแสดงว่ายิ่งแพงนะครับ ในขณะที่ KBank อันนี้ง่ายๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบ เนี่ย พี อี อยู่แค่ แปด บาท แปด เท่ากว่าๆนั่นเองนะครับ ยังไม่ถึง เก้า เท่าเลย เมื่อกี้ สิบสี่ เท่ากว่ากับ แปด เท่า เกือบครึ่งๆเลยนะ ในแง่ valuation เนี่ย KBank ทำไมถึงโดดเด่นกว่าไทยพาณิชย์ ในแง่การไปลง Tech Company เนี่ย ทั้งคู่มีศักยภาพเท่ากัน แต่ว่า ไทยไทยพาณิชย์ก็ขึ้นมาเยอะ ทำให้ พี อี เขาสูงนะครับ KBank ก็เลยโดดเด่นกว่า เรามาดูแนวรับแนวต้านไทยพาณิชย์ แนวรับก็ร้อยยี่สิบสาม แนวต้านร้อย ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ไม่เด่นนะครับ KBank สวยกว่า KBank ทำ new high ของรอบด้วยนะครับ เนี่ย สวยงามมาพร้อม volume ด้วย ก็ แนวต้านถัดไปก็อยู่สี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าประมาณนี้นะครับ ครับคุณ ปันปานเป๊ะเลยนะครับ BANPU อืม กับก็เส้นยี่สิบห้าวันพอดีนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าวันเป๊ะ วอลเลนห้ากับวอลเลนสี่ มันยังหาจุดสมดุลไม่เจอนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเจอจุดสมดุลของราคามันเอง นะครับ มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ มันยังหากันไม่เจอ ไอ อาร์ พี ซี ซื้อไหมก็ก็โอเคมีอยู่ก็ let profit run นะครับ แต่ถ้าจะซื้อแนะนำไปซื้อBANPUโอเคกว่า แต่ถ้าซื้อเล่นสั้นก็รอมันทะลุ สี่เจ็ดหกก่อนนะครับ รอบนี้แข็งแรงจริงๆนะครับ ไอ้ลูกหลัก อืม ขึ้นขึ้นมาจะได้ขายแล้วไปซื้อBANPUนะครับ เพราะว่าดูแล้ว upside ของBANPUจะเยอะกว่า น้องเมย์ถาม ไอ บี แอล กับท็อป รู้สึกจะดีทั้งคู่เลยนะครับ อืม สวยงามวันนี้แรงซื้อเข้ามาเด่นเลยนะครับ ไอ บี แอล นะครับแนวตั้งก็อยู่ข้างบนน่ะ สี่สิบแปด ห้าสิบ ไทยออยล์สวยกว่านะครับ ค่าการกันขึ้นต่อเนื่อง ก็แนวต้านแรกก็อยู่ประมาณ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบห้า นะครับ ไทยออยล์ แต่ส่วนตัวมีสิทธิ์เห็นเลขเจ็ดนะ คุณสมจินตนา สวัสดีครับ แรงครับ KBank วันนี้ก็มีเรื่องของ K กสิกร X นะครับ ซึ่งกำลังฮิตกำลังเทรนแรง วันนี้วอลุ่มมาเยอะแล้วนะคุณน้อย ใจเย็นๆ เราขายแต่ร้อยสี่สิบเจ็ด เล่นติดชึ่งไปก่อนนะครับ แต่รอบใหญ่อาจจะไปได้มากกว่านั้น <coughs> ดับเบิลยู เอช เอ เทรนเขาก็โอเคนะ ดับเบิลยู เอช เอ โอ้อากาศเย็นยังเลย ชนแนวต้านอยู่อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ สามบาทสี่สิบสอง ยืนได้น่าจะน่าจะไปได้แรงนะครับกรณียืนได้เนี่ย ไปสามบาทแปดสิบเลยนะครับ ปัทมนครับสวัสดีครับ KBank ซื้อได้ไหมแนะนำซื้อนะครับ trading หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ขาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดห้าสิบ เล่นติดชึ่งนะครับแล้วรอบใหญ่อาจจะได้ high เดิมหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คุณนลินีแบม ไม่เด่นเลยนะครับ โอเค short term มี positive มี new high แนวต้านก็อยู่มา สิบเก้าบาทสามสิบ ซี พี โอ ก็ไม่เด่นนะครับ กับ positive นิดหน่อยก็เล่น profit run ได้แต่ไม่น่าซื้อ คุณชัยถาม เอฟ เอ็ม ที กับ True ตัวนี้ต้องคอยเช็คเรื่อยๆนะธุรกิจมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งกว่าแฟชั่นอีกนะ เวลา ดีก็ดีพอธุรกิจมันล้าสมัยเร็วอ่ะพอมันเริ่มก็เลิกเร็วมากเลยนะครับ short term volume มันไม่ต่อเนื่องนะครับแนวต้านอยู่ข้างบนอ่ะ หกบาท ยี่สิบหกบาทสี่สิบ ครับ True โดนหลอกไปหลอกมานะเจอดาบปักวิญญาณเฉยเลย อ๋อวันก่อนเจอดาบปักวิญญาณแล้วก็สลดเลยนะครับขึ้นไปสี่สี่สองแล้วก็ทุบลงมา ดูยากนะครับ สะบัดแรงมาก สตาร์ นี่อีกตัวหนึ่งมั้ง ทำไมไม่ขึ้น โอ้โห ไม่ไม่สวยแล้วแท่งใหญ่เป็นโทนปักวิญญาณเลยนะครับ เบม จริงๆมันมันไม่ใช่แล้วแหละจริงๆมันเบรกอย่างนี้มันควรจะวิ่งแล้วแต่นี่ไม่วิ่งแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีนัยยะแล้วแหละ ก็ระวังแนะนำว่าระวังมีแรงขายเยอะอยู่พอสมควร น่าจะทยอยขายทำกำไรไปก่อนนะครับ ไม่ใช่แล้วถ้ามันเป็นสัญญาณซื้อมันต้องวิ่งเลยนะครับตอนแรกนึกว่ามันจะไปสิบบาทได้แต่ดูทรงแล้วไม่ใช่แล้วล่ะ วาอัพ อืมวันนี้มี volume เข้ามานะ volume alert แต่มันก็มีมาหลายหนแล้วมามาหยุดหยุดนะครับ เค เอส แอล อืมไม่เอาแล้วมีสัญญาณขาย แท่งแดงใหญ่เลยนะครับ ซี พี เอฟ ก็ไม่ดี เตี้ยติดดินเลยนะครับ ก็ที่ คุยกันมาตลอดนะครับว่า ต้นทุนก็คือถั่วเหลืองนะครับขึ้นกระจายเลยนะครับเพราะนั้น มาจิ้นก็เลยหายไป ไทยออยพูดไปแล้วนะครับ BANPU พูดไปแล้ว โอเค ก็ มาดูภาพรวม ตบท้ายอีกนิดนึง โอเค ก็ Selective Buy ไม่ต้องสนใจดัชนีเยอะนักนะครับตบไปตบมาวันนี้ก็โอเคแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ